ขอเสียงให้ดูเหมือนผมดังมากได้ไหมครับอ่ะเดี๋ยวเราสัญญาเราหนึ่งสองสามสวัสดีครับผมปอนนพครับ ขอบคุณครับ วันนี้ก็ อะไรนะโกรธไหลย้อนได้ฟังแน่นอนเพลงต่อไปแต่ว่าเดี๋ยวจะมาสอนท่าเต้นก่อนใครเคยดู MV เพลงกรดไหลย้อนแล้วบ้างครับ เต้นเป็นไหมเต้นเป็นไหม ไหนเต้นให้ดูหน่อย เต้นเป็นบ้างไหมไง โอ้ ไม่ไงนี่บอกว่าเป็นจุซี่ ครับผมก็ ด้านหลังยังมีชีวิตอยู่ไหมครับ ขอดูมือหน่อยได้ไหมครับ เดี๋ยวเต้นให้ดูก่อนรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวตอนเพลงผมเต้นไปด้วยกันอะไรนะ ถึงป้าจะแก่ป้าก็เร้าใจนะป้า เดี๋ยวฝากเบอร์ไว้ด้านหลังด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวเขาเรียกว่าโกรธไหลย้อนท่านี้นะฮอนเขาเรียกว่าโกรธไหลย้อนท่านี้นะท่านี้นะโอเคไหมครับ เดี๋ยวไปฟังเพลงกันเลยครับ